One Law Talk ในหมวดความรู้เรื่องพินัยกรรมเรา มาถึงตอนที่ แปด จาก สิบ ตอน เราจบตอนตอนที่ เจ็ด ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ แปด จาก สิบ ตอน ซึ่ง ย้ำนะครับว่าเป็น งานบรรยาย in-house training ให้กับ ผู้บริหารแล้วก็พนักงานที่ ใกล้จะเกษียณอายุ หรือเตรียมจะออกจากงานนะครับ ใน ช่วง ประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ มีงานบรรยายที่เป็น in-house training ประมาณ ห้าสิบ คนผู้บริหารแล้วก็พนักงานของกรุงเทพประกันภัยเนี่ยมาฟัง เมื่อ กลางปีที่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ ก็นำมาแบ่งเป็นตอนๆได้ สิบ ตอน ตอนละสักประมาณไม่เกิน สิบ สิบ นาทีนะครับ ในตอนที่ แปด นี้เรายังพูดถึงเรื่องพินัยกรรม แล้วก็พูดถึงว่า ผู้รับพินัยกรรมหรือ คนที่จะได้รับมรดกตามพินัยกรรมนั้นเนี่ยต้องเป็นใครบ้างนะครับ ตามกฎหมายต้องเป็นบุคคล หรือเป็นนิติบุคคล บุคคลนี่คือ ก็คือคนที่คลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารก จะเป็นคนป่วยจะเป็นเด็กจะเป็นคนแก่ได้หมด จะเป็นพระก็ได้ นะครับ หรือจะเป็นนิติบุคคลก็ได้ นิติบุคคลเช่นบริษัท ยอดนิยมที่พินัยกรรมมีการเขียนไว้เนี่ย ยอดนิยมก็คือ ยกให้กับมูลนิธิ ยกตัวอย่างเช่น มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟ แล้วสนามกอล์ฟเนี่ยก็ มีหุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ คือบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นบริษัทจดทะเบียนนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟก็มีการ เขียนพินัยกรรมไว้ ผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านก็ไม่มีลูกนะ ก่อนจากไปท่านได้ตั้งมูลนิธิไว้นะครับ แล้วก็ ถึงเวลา ท่านก็กำหนดไว้ว่าถ้าท่านไม่อยู่เนี่ย ให้ยกหุ้นทั้งหมดในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ซึ่งหุ้นนี้ใครใครได้หุ้นไปเนี่ยก็จะกลายเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟไปด้วยนะครับ หุ้นนี้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอท่านจากไป ก็มีการเปิดเผยครับในตลาดหลักทรัพย์ ด้วยระบบการเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เรียกว่า เอล ซิต ของตลาดหลักทรัพย์ว่า มีการโอนหุ้นตามพินัยกรรมของผู้ใหญ่ท่านนี้ ให้กับมูลนิธิที่ท่านตั้งไว้ล่วงหน้าแล้วเรียบร้อย ดังนั้นผู้ถือหุ้นใหญ่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทจดทะเบียนรายนี้ในตลาดหลักทรัพย์จึงเป็นมูลนิธิ มีชื่อนะครับ เป็นมูลนิธิมีชื่อนะฮะ ผู้รับพินัยกรรมหรือคนที่จะรับทรัพย์มรดกเนี่ย ย้ำว่ากฎหมายไทยต้องเป็นบุคคลหรือนิติบุคคล จะเป็นมูลนิธิจะเป็นสมาคมวัดก็ได้เยอะมากเลย ที่มีการเขียนพินัยกรรมยกให้กับวัดนะครับ วัดเป็นนิติบุคคล แต่ไปเขียนให้กับสัตว์เลี้ยงยกให้กับสัตว์เลี้ยงให้หมาให้แมวให้นก ที่เป็นสัตว์เลี้ยงไม่ได้เพราะว่า หมาแมวนกเป็นสัตว์เลี้ยง ไม่ใช่บุคคลตามกฎหมายจึงเป็นผู้รับพินัยกรรมหรือรับมรดกไม่ได้ ถัดมาในพินัยกรรมมี ตัวละครสำคัญ อีกคนหนึ่งคือผู้จัดการมรดก ผู้จัดการมรดกก็ต้องเป็นบุคคลเหมือนกัน กฎหมายไทยยังไม่ยอมรับเรื่อง trust นะครับ เรื่อง trust เหมือนในต่างประเทศหรือตามระบบกฎหมายอังกฤษ ที่ยอมรับเรื่อง trust trust ส่วนบุคคลนะครับ trust ครอบครัว ของไทยเรามีใกล้เคียงสุดก็คือ trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่เรียกว่า Real Estate Investment Trust หรือกองรีทในตลาดหลักทรัพย์ เพราะว่าเป็น trust เพื่อการลงทุนในตลาดทุน มีกฎหมายรองรับนะครับ กฎหมายได้ออกมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แต่พอเราพูดถึงพินัยกรรมเรายังอยู่ในหมวดความรู้เรื่องพินัยกรรมเนี่ย ผู้จัดการมรดกก็คือก็คือคนจัดการมรดก แบ่งมรดก ถ้ายังไม่แบ่งก็จัดการ ให้ทรัพย์มรดกไม่ไม่สูญไม่สูญสลายหายไปนะครับ ผู้จัดการมรดกไม่ใช่ผู้รับมรดก ไม่ใช่คนที่จะเป็นทายาทแต่อาจจะเป็นทายาทก็ได้ ก่อนหน้านี้ถ้าท่านจำได้ในตอนตอนที่เจ็ดจากสิบตอนเนี่ย ผมวิเคราะห์ถึง พินัยกรรมของตลาดใหญ่เนี่ยอันนั้นผู้จัดการมรดกก็เป็นเป็นนักการเมืองเลย เป็นนักการเมืองเลย พระเจ้ามรดกคือคุณแม่เนี่ยกังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวลูกจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นต้องใช้ผู้จัดการมรดกที่มีบารมี มีความรู้เป็นนักกฎหมาย นะครับ ผู้จัดการมรดกจะเป็นนิติบุคคลก็ได้ จะเป็นบริษัทก็ได้เคยมีคำพิพากษาฎีกานะครับว่า มูลนิธิสามารถจะเป็นผู้จัดการมรดกได้ ไม่ผิดกฎหมาย แต่คราวนี้สิ่งที่ต้องไปไปดูต่อนะครับก็คือว่าเอ และในมูลนิธิเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่า มีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งเป็นอย่างไรหรือบริษัทเนี่ยได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกแล้วทำได้ไหม ก็ต้องไปดูวัตถุประสงค์บริษัทว่าจดทะเบียนมีเรื่องนี้หรือไม่นะครับ เป็นเรื่องการจัดการทรัพย์สินอ่าเป็นเรื่องการจัดสรรผลประโยชน์เหล่านี้นะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องผู้รับพินัยกรรม คือคนที่จะมีสิทธิ์ในกองมรดกและจะรับมรดก ตามพินัยกรรมนั้นต้องเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลนะครับ ผู้จัดการมรดกก็เช่นกันนะครับ ต่อมามาดูครับว่า ในพินัยกรรมที่มีคดีความฟ้องร้องกัน ที่มักจะเป็นจุดพลาดบ่อยจุดพลาดบ่อยนะ แล้วเขาก็ยกเรื่องนี้ขึ้นมา ฟ้องร้องกันเพื่อทำลายพินัยกรรม ก่อนหน้านี้ถ้าท่านจำได้ย้อนกลับไปฟังในตอนก่อนหน้านี้พินัยกรรมแพะรับบาป อันนั้นก็ฟ้องเพื่อทำลายพินัยกรรมเพราะว่าพยานไม่สมบูรณ์พยานไม่ได้เห็นว่าผู้ทำพินัยกรรมเนี่ย ลงนามต่อหน้านะ แค่เห็นลายเซ็นที่เซ็นมาแล้วซึ่งก็ไม่ทราบว่าใครเซ็น ก็เป็นพยานที่ไม่สมบูรณ์ทำให้พินัยกรรมแพะรับบาปนั้นใช้ไม่ได้ เริ่มต้นแบบนี้ครับเวลาเราดูพินัยกรรมจุดพลาดบ่อย ก็คือเรื่องสติ สติส่วนใหญ่จะไปเกี่ยวข้องกับอายุครับ อายุมากเนี่ย อายุประมาณเจ็ดสิบค่าเฉลี่ยของผู้ชายเนี่ย ทางการแพทย์เขามองว่าเริ่มมีภาวะอัลไซเมอร์สมองเสื่อมคุกคามละ ผู้หญิงจะช้ากว่านี้ ทางนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลา ทำพินัยกรรมของผู้ใหญ่ที่อายุมากเนี่ย ควรจะต้องมีแพทย์ ที่รู้ประวัติสุขภาพประวัติการรักษา คนป่วยทำพินัยกรรมได้นะครับแต่ขอให้มีสตินะ ถัดมาเรื่องวันที่ วันที่ทำพินัยกรรมถ้าไม่มีเป็นโมฆะนะครับ เหตุเพราะว่าตามกฎหมายมรดกในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ย้ำว่ายังเป็นเรื่องกฎหมาย กำหนดไว้เลยว่าถ้าไม่มีวันที่เป็นโมฆะเหตุเพราะว่า พินัยกรรมฉบับหลังจะยกเลิกฉบับก่อนในข้อความหรือเนื้อหาที่มันขัดแย้งกัน ถัดมา ในพินัยกรรมต้องมีเนื้อหาที่ ระบุถึง การจัดการหลังความตายเพราะฉะนั้นถ้าในพินัยกรรมไม่มีพูดถึงการจัดการหลังความตายมันจะกลายเป็น คำบ่นพร่ำเพ้อพรรณนา เพราะฉะนั้น ในพินัยกรรมต้องมีการเขียนเนื้อหาว่าในกรณีที่ข้าพเจ้าถึงแก่กรรมหรือตายไปแล้วให้ทำอะไรแบ่งยังไงจัดการอย่างไร ถัดมาเรื่องทรัพย์มรดก ทรัพย์มรดก ต้องเป็นของเจ้ามรดกผู้ทำพินัยกรรม จะเป็นเจ้าของเดี่ยวเจ้าของร่วมจะเป็นสินสมรสจะเป็นสินส่วนตัว ต้องเขียนระบุไว้ และเวลาวางแผนเขียนพินัยกรรมต้องเขียนไปถึงทรัพย์มรดกที่จะได้มาในอนาคต หรือเปลี่ยนเป็นเงิน เช่นที่ดินมีการขายออกไปหรือมีที่ดินแปลงใหม่เข้ามานะครับ ทรัพย์มรดก ผู้รับพินัยกรรมคือคนที่จะเป็นคนที่มารับมรดก ต้องเป็นบุคคล หรือเป็นนิติบุคคล การลงนามลงนามไม่จำเป็นต้องลายลายมือชื่อหรือลายเซ็นเหมือนไม่ต้องเหมือนก็ได้ แต่ขอให้ขณะลงนามเนี่ยมีพยานรู้เห็นมีสตินี่ผมพูดถึงพินัยกรรมแบบธรรมดา ไม่ใช่พินัยกรรมแบบเขียนเองหรือพินัยกรรมแบบลับเอกสารลับแล้วไปฝากไว้กับราชการ การลงนาม ลายมือชื่อลายเซ็นไม่จำเป็นต้องเหมือนแต่พยานต้องรู้เห็นและพยานเนี่ย ไม่จำเป็นต้อง ได้อ่านเนื้อความในพินัยกรรมนั้น แค่เห็น ถัดมาก็เป็นผู้จัดการมรดกจะเป็นคนเดียวจะเป็น หลายคนจะกำหนดหน้าที่แยกไว้ จะกำหนดลำดับขั้นก็ได้ คล้ายๆกับผู้รับพินัยกรรมคนนี้ตายก่อนคนนั้นรับต่อ คนนั้นตายก่อนคนนี้รับต่อ ผู้จัดการมรดกเหมือนกัน คนนี้ไม่อยู่คนนี้ตายคนนี้ไม่ประสงค์จะจัดการมรดกก็มีลำดับขั้น ดังนั้นพินัยกรรมนี้ต้องวางแผนหมดเลย ออกแบบ ถัดมาการจัดการมรดก มีทรัพย์มรดกจำนวนมากที่ยังอยู่ในคดีความหรือฟ้องร้องหรือถูกอายัดกันอยู่ อันนี้ยังแบ่งไม่ได้ ก็ต้องมีการจัดการ เช่นเก็บค่าเช่า ปรับปรุง จัดการดูแลรักษาผลประโยชน์นะครับ นี่คือเรื่องการจัดการทั้งหมดต้องออกแบบครับ และมักจะมีการผิดพลาด มีการผิดพลาดเสมอ ถึงจุดพลาดบ่อยของพินัยกรรมก็มาดูครับว่าพินัยกรรมจากนี้ไป จะต้องเป็นพินัยกรรมที่วางแผนภาษีกองมรดก ต้องไม่ลืมนะครับ กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งเนี่ยในทางภาษีอยู่ในกลุ่มของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ถ้ามีดอกผลเช่นที่ดินมีค่าเช่า จะต้องเสียภาษีในนามกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งต้องไปขอเลข สิบสาม หลักเป็นหน่วยภาษีจากกรมสรรพากร แล้วก็ต้องยื่นยื่นแบบภาษีกลางปีพอดเก้าสิบสี่ภาษีปลายปีพอดเก้าสิบ เพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งหน่วยภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา นี่คือภาษีกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง ในพินัยกรรมก็ต้องเขียนเรื่องพวกนี้ไว้ จัดการยังไง เอาเป็นหน้าที่ของผู้จัดการมรดก ผู้จัดการมรดกก็ไม่รู้เรื่องอีกอ่ะก็ไปหาคนที่รู้เรื่องนะครับ มาจัดการ ถัดมาในพินัยกรรมควรจะต้องมีการเขียนวางแผนไว้เรื่องภาษีการรับมรดก วางแผนภาษีการรับมรดกนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสามารถที่จะวางแผนที่จะแบ่งมรดกอะไรก่อนอะไรหลัง ให้ท่านเลือกดูครับ ทรัพย์มรดกมีอยู่สี่กลุ่มนะที่เสียภาษีการรับมรดก หนึ่ง อสังหาริมทรัพย์ สอง เงินฝากในธนาคาร สาม หุ้นหรือหลักทรัพย์ในตลาดนอกตลาดหลักทรัพย์ สี่ ยานพาหนะ เวลาเขียนในพินัยกรรมเราก็จะเขียนว่าจะแบ่งอะไรก่อนอะไรหลัง หลายคนก็จะเขียนบอกว่าให้แบ่งเงินก่อน ท่านแบ่งเงินก่อนเงินก็หมดแล้วครับ เงินก็หมดไม่มีเงินมาเสียภาษีมรดกอะนะครับ เพราะฉะนั้นในพินัยกรรมต้องวางแผน วางแผนไม่ใช่แค่วางแผนเรื่องกฎหมายมรดกหรือกฎหมายครอบครัวมันวางแผนระยะยาวเลยนะครับ ในตอนที่แปดนี้ผมได้รวบรวมคดีความบางส่วนนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยคดีความบางส่วนที่ได้รวบรวมมาว่าพินัยกรรมเนี่ยทำแล้วมีปัญหา โมฆะบ้างเสียเปล่าบ้างใช้ไม่ได้บ้าง หรือทำร้ายทายาทหรือเพราะอะไร ก็รวบรวมได้จริงๆมีมากกว่านี้นะครับ แต่ดึงเข้ามาคุยวิเคราะห์ให้ฟัง อันที่หนึ่งพินัยกรรมที่ไม่กำหนดการเผื่อตายใช้ไม่ได้ศาลบอกเลยเป็นคำบ่นพร่ำเพ้อพรรณนา พินัยกรรมไม่กำหนดตัวผู้รับมรดก และสรุปจะให้ใครเนี่ยนะฮะพินัยกรรมกำหนดการเผื่อตายแล้วไม่กำหนดตัวผู้รับมรดก หรือไม่กำหนดตัวผู้รับพินัยกรรม คือไม่กำหนดตัวทายาทอะใช้ไม่ได้ ผู้ทำพินัยกรรมอายุไม่ครบ สิบห้า ปี อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ ทรัพย์มรดกที่ให้โอนหลังจาก หนึ่งร้อย ปี อันนี้เราพูดไปแล้วนะพินัยกรรมร้อยปีนะนะครับ ในทางปฏิบัติเนี่ยผมมองว่ามันใช้ไม่ได้อย่างแน่แท้นะครับ ถัดมาพินัยกรรมที่ห้ามโอนทรัพย์มรดก ศาลท่านตัดสินเลยว่าเป็นพินัยกรรมตั้ง trust ซึ่งใช้ไม่ได้เพราะกฎหมายไทยไม่มีเรื่อง trust นะครับ อนาคตถ้ามีก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ พินัยกรรมที่กำหนดเงื่อนไขการปฏิบัติตามกฎหมายไม่ได้ คือเช่น พินัยกรรมที่กำหนดเงื่อนไขว่าไม่ต้องไปคว้าดาวไปเหยียบดวงจันทร์ก่อนนะครับ ถัดมาเป็นพินัยกรรมตั้งมูลนิธิเพื่อคนในครอบครัว อันนี้มูลนิธิยังไม่เกิดนะ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ แต่ถ้ามูลนิธิเกิดแล้วแล้วโอนทรัพย์มรดกให้กับมูลนิธิอีกเรื่องหนึ่งนะครับ พินัยกรรมกำหนดให้โอนสินสมรส คือโอนทรัพย์สินของตัวเองครึ่งหนึ่งไม่เป็นไรสินสมรส แต่ไปโอนทรัพย์สินสมรสของคู่สมรสอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ เพราะไม่ใช่ของตัวเองนะครับ พินัยกรรมของคนทำพินัยกรรมที่เป็นบุคคลไร้ความสามารถนี้ทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะหรือพินัยกรรมที่ยกทรัพย์มรดกที่ดินสปก.เพื่อการเกษตรให้แก่เจ้าหนี้ อันนี้ศาลท่านก็ตัดสินว่าที่ดินสปก.เพื่อการเกษตรนะต้องสำหรับทายาทโดยธรรมเท่านั้นคำว่าทายาทคือทายาทโดยธรรมไม่ใช่ทายาทโดยพินัยกรรมนะครับ สุดท้ายก็พินัยกรรมที่โอนทรัพย์มรดกให้เป็นหุ้นของบริษัทโฮลดิ้งให้เป็นหุ้นของบริษัทโฮลดิ้งโฮลดิ้งครอบครัวไม่ใช่ครับ แต่เป็นโฮลดิ้งที่ดินครับ property holding company ไม่ใช่ family holding company เราแยกนะ เราแยกนะครับ เดี๋ยวผมจะมีย้ำอีกว่าเวลาใช้บริษัทโฮลดิ้งอย่าใช้บริษัทโฮลดิ้งเดียวแล้วทำทุกเรื่อง บริษัทโฮลดิ้งเดียวไม่สามารถจะเป็น multi-function ได้ ท่านต้องแยกครับ ท่านต้องแยกความเสี่ยงกระจายไข่ไว้ในหลายตะกร้านะครับ ONE Law Talk มาถึงตอนที่ แปด จาก สิบ ตอนในหมวดความรู้เรื่องพินัยกรรม ยังมีต่อนะครับ และตอนท้ายจะปิดท้ายด้วยตอนพิเศษ ขอบคุณที่ติดตาม ONE Law Talk ครับ